สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creep Clue เรื่องที่เราจะมาเล่าในวันนี้ เป็นตำนานพื้นเมืองเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังจะเริ่มต้นอนาคตใหม่ในสายการแพทย์ แต่แล้วโชคชะตาก็ดันเล่นตลกกับเธอ เธอโดนเพื่อนร่วมงานแกล้งจนกลายเป็นคนเสียสติ เธอคนนี้เพิ่งเรียนจบพยาบาลและเพิ่งเริ่มทำงานในโรงพยาบาลแห่งใหม่ แม้ว่าเธอจะรักงานของเธอในฐานะนางพยาบาล แต่เธอก็พบว่ามันยากที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงานของเธอ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมอหนุ่มที่เพิ่งจบโรงเรียนแพทย์ ปัญหาคือ พวกเขาชอบแกล้งกัน เธอพบว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ต้องพักอยู่หอเดียวกับพวกเขา เพราะพวกเขาทั้งนอนดึกและส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย ซึ่งพยาบาลทำงานเป็นเวลานานมาก และต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เมื่อใดก็ตามที่เธอบ่นเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกเขา พวกเขาก็จะหัวเราะเยาะเธอและต่อว่าเธอให้เธอหุบปากไป และในที่สุด เธอก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพวกเขา เธอจึงตัดสินใจรายงานเรื่องนี้ให้แก่ผู้จัดการโรงพยาบาลฟัง และนั่นก็ทำให้กลุ่มนายแพทย์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงคิดวางแผนต่างๆนานาเพื่อแก้แค้นเธอ และในที่สุดเขาก็ตกลงกันได้ว่าจะมีคนหนึ่งแกล้งป่วยเพื่อให้เธออยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงดึก ในขณะที่คนอื่นๆก็แอบบุกเข้าไปในห้องเย็นชั้นใต้ดินเพื่อที่จะเลื่อยแขนของศพออกมา จากนั้นพวกเขาก็แอบเข้าไปในห้องนอนของเธอ และวางแขนนั่นไว้ที่ใต้ผ้าห่มบริเวณปลายเตียงของเธอ พวกเขาหัวเราะชอบใจกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้เลยว่าผลการกระทำของพวกเขานั้นจะร้ายแรงกว่าที่คิด เมื่อหลังจากนั้นไม่นาน นางพยาบาลก็ได้กลับมาที่ห้องของเธอ พวกกลุ่มนายแพทย์ที่รอกันอย่างใจจดใจจ่อ ก็ต้องหมดสนุกไป เพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงก่นด่า มีแต่ความเงียบ หลังจากนั้นไม่นาน พวกกลุ่มนายแพทย์ ก็ตัดสินใจที่จะล้มเลิกการรอคอย และกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง และพวกเขาก็ยังคิดอีกว่าพวกเขาน่าจะวางชิดขอบปลายเตียงจนเกินไป เธอเลยไม่สัมผัสถึงมัน แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อพวกเขาตื่น พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไปเช็คความเรียบร้อยในห้องของนางพยาบาล และเมื่อพวกเขาลองเคาะประตู ก็กลับไม่มีแม้แต่เสียงขานรับจากเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเปิดประตูเข้าไป แต่แล้วพวกเขาก็พบเพียงแต่ความว่างเปล่า พวกเขาจึงแยกกันตรวจสอบห้องของเธอ แต่เมื่อพวกเขาได้เปิดตู้เสื้อผ้าออกมา พวกเขาก็พบกับภาพอันน่าสยดสยองของนางพยาบาล ซึ่งภาพที่พวกเขาเห็นคือนางพยาบาลขดตัวเองอยู่ที่มุมตู้เสื้อผ้า ผมของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาวสนิท ลูกตาดำของเธอเกลือกไปข้างบนจนแทบมิด ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปเหมือนหญิงวัยสี่สิบปี และที่แย่ที่สุดคือในปากของเธอกำลังเคี้ยวแขนที่ขาดของศพอยู่